สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็หวยออมสินนะครับประจำวันที่สองพฤษภาคมหกหกนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สองพฤษภานะครับเรามาสรุปผลของวันที่ วันที่สิบหกนะครับที่ผมให้แนวทางไว้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับผมให้เด่นไปที่สามและก็สี่นะครับ ฟันไปที่สี่แล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับผลนะครับ เก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งนะครับในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หนึ่งหลักหน่วยล่างนะครับสำหรับเด่นสามตัวนะครับ ก็ยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับรัฐบาลไทยในวันที่สิบหกนะครับ เด่นสองตัวถือว่าหลุดนะครับทั้งเจาะสองตัวสามตัวนะครับเข้าแค่เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หนึ่งล่างนะครับ หวยออมสินนะครับผมให้เด่นไปที่สองและก็สามนะครับฟันไปที่สามและก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับแปดหนึ่งห้าหกแปดนะครับในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่ห้าหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับก็ในส่วนเด่นสองตัวหลุดนะครับเข้าแค่ เด่นสามตัวมาที่ห้า หลักหน่วยบนนะครับก็ ทั้งสอง ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินนะครับของแนวทางวันที่สิบหกนะครับถือว่าหลุดทั้ง ทั้งคู่นะครับยังไงขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ หลังจากที่ในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ มาทั้ง สองตัวนะครับ ทั้งเก้าและก็ศูนย์นะครับในส่วนของ หวยออมสินนะครับเข้าเจาะสามตัวเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแนวทางอย่างที่ผมบอกเสมอนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับอันนี้ผมย้ำเสมอนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางวันที่สองพฤษภาคมกันดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับสำหรับ แนวทางนะครับ ย้ำเสมอนะครับว่าการคำนวณนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ และก็ทางช่องเรานะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะครับกันเลยนะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับ เด่นสองตัวรัฐบาลไทยนะครับผมคำนวณได้ที่สามและก็สี่นะครับ ฟันไปที่สามนะครับ และก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแนวทางวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ และก็เลขพี่น้องนะครับ มีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจาะคู่สามนะครับก็จะได้ที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า และก็ สามเก้า นะครับ เจาะคู่สี่นะครับก็จะได้ สี่ศูนย์ สี่สอง อ่า สี่หนึ่ง สี่สอง นะครับแล้วก็ สี่ห้า สี่เก้า นะครับ ชุดสามตัวนะครับ หนึ่งสามสอง นะครับแล้วก็ สองสามศูนย์ และก็ ห้าสามศูนย์ นะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับของรัฐบาลไทยนะครับผมคำนวณที่ ห้า แปด และก็หนึ่งนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ฟันไปที่ สามศูนย์ และก็ สามสอง ชุดคู่สี่เช่นเดียวกันนะครับ สี่ศูนย์ และก็ สี่สอง นะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่ ห้าสามศูนย์ นะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับ สาม และก็สี่นะครับ ไม่ชนกับเด่นสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆระวังไว้นะครับเด่นสองตัวอาจจะมาคู่กับเด่นสามตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตในหลายๆงวดนะครับมาคู่กันหลายงวดนะครับยังไงให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับอาจจะมาที่ สามห้า สามแปด สามหนึ่ง หรือ สี่ห้า สี่แปด สี่หนึ่ง นะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับ สาม และก็สี่นะครับในแนวทาง วันที่สองนะครับ ในหลายสูตรย่อยนะครับทั้งสามและก็สี่นะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง สองตัวนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ผมเลือกไปที่สามนะครับ เน้นวิ่งรูดสามรองสี่นะครับ สำหรับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดคู่สองตัวนะครับ ผมให้เน้นไปที่ สามศูนย์ และก็ สี่ศูนย์ นะครับชอบสองชุดนี้นะครับ มากกว่า สามสอง และก็ สี่สอง นะครับแต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับว่าเด่นสี่ชุดนะครับ สี่ชุดหลักนะครับให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสี่ชุดนะครับ ก็ ชุดสามตัวนะครับชอบตามสูตรฟันไว้เลยนะครับห้าสามศูนย์นะครับ ก็เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับเด่นสามตัวนะครับเด่นสองตัวนะครับ เน้นวิ่งรูดสามรองสี่นะครับ และก็เจาะสองตัวนะครับเน้นไปที่สามศูนย์และก็สี่ศูนย์นะครับรองไปที่สามสอง สี่สองนะครับ ชุดสามตัวเน้นตามสูตรฟันนะครับห้าสามศูนย์นะครับ ก็หวังว่าแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับจะกลับเดินต่อนะครับหลังจากแนวทางของวันที่สิบหกพลาดไปนะครับ ต่อกันที่ แนวทางของหวยออมสินนะครับเด่นสองตัวนะครับผมคำนวณที่แปดและก็เก้านะครับ ฟันไปที่แปดนะครับ ชุดคู่แปดนะครับก็จะได้ที่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหกและก็แปดเก้านะครับ ชุดคู่เก้านะครับก็จะได้ที่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหกและก็เก้าเก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับ ศูนย์แปดหก หนึ่งแปดหกและก็สี่แปดหกนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับของแนวทางหวยออมสินนะครับคำนวณที่หก สอง และก็เก้านะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับ ฟันไปที่แปดศูนย์และก็แปดหกนะครับและก็คู่เก้านะครับก็จะเป็นเก้าศูนย์ และก็เก้าหกนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่สี่แปดหก สำหรับเด่นสองตัวนะครับแปดและก็เก้านะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับมาชนกันที่เก้านะครับสำหรับ เด่นสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ชนกับตัวเน้นตัวฟันนะครับตัวเน้นตัวฟันคือแปดนะครับแต่เด่นสามตัวมาชนกับ ตัวรองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเน้นย้ำนะครับว่าแปดและก็เก้านะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเปอร์เซ็นต์คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ถ้าให้ผมเลือกนะครับผมเลือกไปที่แปดนะครับ ถึงแม้ว่าเก้านะครับจะชนกันที่เด่นสามตัวนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับในสูตรย่อยผมชนที่แปดหลายสูตรนะครับ ก็ให้เน้นวิ่งรูดแปดรองเก้านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไปที่เก้าก็นำเก้าไปใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับ ผมชอบไปที่แปดหก และก็เก้าหกนะครับสองชุดนี้นะครับจะชอบมากกว่าแปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นะครับ ก็ย้ำเช่นเดิมว่าสี่ชุดหลักนะครับ ของชุดสองตัวนะครับให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้งสี่ชุดนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสี่ทั้ง ทั้งสี่ชุดหลักนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะเน้นชุดไหนก็ค่อย เน้นชุดใดชุดหนึ่งตามที่เพื่อนๆสมาชิก พิจารณานะครับ ชุดสามตัวนะครับผมชอบไปที่สี่แปดหกตามสูตรฟันไว้เลยนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับแนวทางของหวยออมสินนะครับหวังว่าจะกลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากในแนวทางวันที่ สิบหกนะครับพลาดไปนะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินนะครับเน้นรัฐบาลไทยเน้นวิ่งรูดสามรองสี่นะครับเน้นไปที่สามศูนย์ สี่ศูนย์นะครับ รองไปที่สามสอง สี่สองนะครับชุดสามตัวเน้นไปที่ห้าสามศูนย์นะครับ หวยออมสินนะครับเน้นไปที่วิ่งรูดแปดนะครับรองเก้านะครับเน้นสองตัวนะครับแปดหก เก้าหก รองไปที่แปดศูนย์ เก้าศูนย์นะครับชุดสามตัวนะครับเน้นไปที่สี่แปดหกนะครับ ก็หวังว่าแนวทางนะครับ จะกลับมาเดินต่อทั้งสองสูตรแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับจะได้ปังๆกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ สรุปครบถ้วนเช่นเดิมนะครับทั้งสองสูตรทั้งรัฐบาลไทยและก็หวยออมสินนะครับ ก็เช่นเดิมเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับทั้งเพื่อนๆสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับ ถ้าแนวทางนะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด ถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำแนวทาง คลิปใหม่ๆนะครับในคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆสมาชิก ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับปังๆเฮงๆรวยๆนะครับกับแนวทาง รัฐบาลไทยและก็หวยออมสินนะครับประจำวันที่สองพฤษภาคม หกหกกันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ